ข้อ สี่ อสมการ สี่จุดหนึ่ง ร้านมีเนย สอง กิโลกรัม และแป้ง ห้า กิโลกรัม จำนวนเค้กที่ต้องทำไม่เกินจำนวนวัตถุดิบที่มี ให้นักศึกษาตั้งอสมการ แสดงข้อจำกัดของการใช้วัตถุดิบตามสูตรของเค้กร้านตนเอง วิธีทำนะครับ จะตั้งโจทย์มาเป็น เค้กจะใช้แป้ง ศูนย์จุดห้า ต่อเค้กหนึ่งก้อนนะครับ และเนยจะใช้ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมต่อเค้กหนึ่งก้อนนะครับ ต่อไปจะกำหนดให้ x นะครับ แทนจำนวนเค้กที่จะต้องทำนะครับ คำ โดยคำนวณจากปริมาณแป้ง ต่อไปนะครับจะเป็นการนำเค้ก ขออภัยครับ โดยการใช้แป้ง ศูนย์จุดห้า คูณเข้ากับจำนวนเค้กที่จะต้องทำคือ x นะครับ ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า นะครับ โดยเราจะย้ายจากคูณนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ย้ายมาเป็นหารนะครับ ก็จะได้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า หารด้วย ศูนย์จุดห้า นะครับ x ก็จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นปริมาณเนย เนยที่ผมใช้นะครับจะเป็น ศูนย์จุดสอง คูณอยู่กับ x นะครับ ซึ่งต้องน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับ สอง นะครับ โดยการจะย้าย เราจะย้ายนะครับ ศูนย์จุดสอง จากคูณนะครับ ย้ายมาหารกับ สอง นะครับ ก็จะได้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง หารด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับ จะได้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบ นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ดังนั้นถ้าเค้กของร้านใช้แป้ง ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม และเนย ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ต่อเค้กหนึ่งก้อน จะทำเค้กได้ไม่เกิน สิบ ก้อน เมื่อมีแป้ง ห้า กิโลกรัม และเนย สอง กิโลกรัมครับ สี่จุดสอง เวลาการอบเค้กแต่ละครั้งใช้เวลา สามสิบ นาที เวลาที่ใช้อบต้องไม่เกิน หก ชั่วโมง ตั้งอสมการและหาจำนวนรอบที่อบได้ วิธีทำนะครับ จากโจทย์ที่เขาให้มาคือ อบเค้กหนึ่งครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาที และใช้เวลาอบไม่เกิน หก ชั่วโมง เขากำหนดมาให้ว่า ต้องหาจำนวนรอบที่อบได้ เราจะให้เป็นค่า x นะครับ โดยเราจะเปลี่ยน หก ชั่วโมงนะครับ มาเป็นนาทีนะครับ โดยการนำ หก ชั่วโมงนะครับ คูณเข้ากับ หกสิบ นาทีนะครับ จะได้เป็น สามร้อยหกสิบ นาทีจาก หก ชั่วโมงนะครับ ต่อไปนะครับ อสมการ ก็คือ เราจะนำอบเค้กครั้งละ สามสิบ นาทีนะครับ คูณเข้ากับจำนวนรอบที่อบได้คือค่า x นะครับ ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามร้อยหกสิบ นาทีครับ โดยเราจะนำอบเค้กครั้งละ สามสิบ เนี่ยครับ จากคูณย้ายมาเป็นหารครับ ก็จะได้เป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามร้อยหกสิบ หารด้วย สามสิบ ครับ โดยการตัดศูนย์ออกนะครับ จะได้เป็น สามสิบหก หารกับ สาม แล้วจะมาเป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง ครับ ดังนั้น สามารถอบเค้กได้ไม่เกิน สิบสอง รอบครับ